สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพรีวิวนะคะสินค้านะคะที่เราสั่งมาจาก supersport นะคะออนไลน์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นของที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะคะ ก็จริงๆเราสั่งมาหลายอย่างนะคะก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เพิ่งได้รับนะคะ 2 ตัวล่างนะคะ สีเสื้อสีน้ำเงินกับตัวกระเป๋านะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยนะคะ ก็เราสั่งไป3เนาะ สีเขียวเนี่ย เจ้าสีเขียวตัวบนเนี่ยมาก่อนนะคะ ยี่ห้อลอตโต้นะคะ เป็นเสื้อฟุตบอลชายนะคะ ก็คือแบบเป็นเหมือนแบบเสื้อกีฬาเนาะ ใส่ง่ายๆอยู่บ้านอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยสั่งมา2ตัวนะคะ สีเขียว สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าอันนี้อีกอันนึงนะคะ ราคา 490 บาทนะคะ เรารู้สึกว่าเราชอบในทรงแล้วก็ฟังก์ชันนะคะ เราก็เลยลองดูจากรูปอะเนาะ เราก็เลยลองสั่งซื้อมาดูนะคะ 490 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของแต่ละชิ้นเป็นยังไงบ้างนะคะ เราอะสั่งไป1ออเดอร์เนาะ แต่ว่ามันมาไม่พร้อมกันนะคะ โอเค เรามาดูชิ้นแรกกันนะคะ สีเขียว ทุกคน เขียวเหมือนแบบเขียวในแอปไหม ไม่เนาะ อันนี้แบบจะเป็นเขียวแบบเขียวเข้มเนาะ ก็เป็นเสื้อทั่วไปนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราเซอร์ไพรส์ก็คือ ลอตโต้อะ ยี่ห้อลอตโต้อะ มันเป็นของประเทศอิตาลีนะคะ คือเราไม่รู้เนาะ คือคุณผู้ชายหรืออะไรเงี้ย คนที่แบบเป็นนักฟุตบอลอาจจะรู้ แต่เราอะไม่รู้ เราคิดว่าเป็นของไทยนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นของเกาหลีด้วยซ้ำนะคะ คิดไปเองเนาะ มโนอะไรเงี้ย ก็ราคาป้ายนะคะ จะอยู่ที่ 390 บาทนะคะ แต่เราซื้อมาได้ในราคา 117 บาทเนาะ ก็ 100 เสื้อ 100 ก็ถือว่าโอเคนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบยี่ห้อของเขานะคะ ก็เป็นเสื้อทั่วๆไปแหละ อันนี้เราสั่งเป็นไซส์ L นะคะ แป๊บหนึ่ง ก็มีแบบตะเข็บอย่างนี้นะคะ เอาจริงๆตัวละ100อะ ใส่นอนอะ ก็สบายอยู่นะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ นี่ ก็จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่ง ก็คิดว่าน่าจะใส่สบายนะคะ คือยังไม่ได้ซักนะคะ แล้วก็รออีกประมาณอาทิตย์กว่านะคะ ถึงจะได้ตัวสีน้ำเงินมา นี่ มันก็จะมีแบบขีดๆตรงนี้นะคะ แล้วก็มีแบบสะท้อนแสงนะคะ แต่ว่า made in China เนาะ แต่แบรนด์เขาเป็นแบรนด์ของอิตาลีนะคะ ก็เนื้อผ้าเราว่าก็ดีแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าแบบ ใส่แล้วแบบร้อนมากหรือเปล่า ก็คือมันเหมาะกับออกกำลังกายอะเนาะทุกคน แต่เราว่าสีน้ำเงินสวยอะ ที่เราสั่งอะสีจริงๆเราอยากได้สีดำเนาะ แต่ว่าสีดำมันไม่มีไซส์ แล้วสีเนี้ยมันมีไซส์ก็เลยว่าซื้อ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเราต้องเสียค่าส่งอีก80 บาทใช่ป่ะ เราก็เลย เอาแบบ2ตัวดีกว่านะคะ ยังไงก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ตัวละ100 ต่อไปเป็นกระเป๋านะคะ ที่เราตัดสินใจซื้อนี่ ก็คือ ใหญ่กว่าที่เราคิดเนาะ มันจะแบบสูงๆหน่อยอะ สูงนะทุกคน เพราะว่าหนึ่งคือมันมีหูตรงนี้ทุกคน ที่เราแบบคิด เอ้ย เราก็แบบสามารถแบบหิ้วได้เนาะ เป็นแบบถุงแบบ กระเป๋าช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย อันที่สองก็คือมีที่สะพายได้ด้วยนะคะ ก็ สะดวกดี จริงๆคิดว่าเล็กกว่านี้นะ ในรูปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเฮ้ยแม่งใหญ่เหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ว่า ดูข้างๆนะคะ ข้างๆก็ไม่ได้แบบ หนามากนะคะ โอเค ราคาที่เราได้มานะคะ ก็ 490 บาทนะคะ แต่ว่าราคาป้ายจริงๆ 1,000 กับ 90 บาทนะคะ ทุกคน 1,090 นะคะ ก็ มีตรงนี้ให้ด้วยนะ มีแบบ เหมือนให้คล้องอะไรอะ กุญแจเหรอ แล้วตรงนี้ก็เหมือนจะเป็น สะท้อนแสงได้นะคะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นแบบ เป็นพลาสติก แต่ตรงนี้มันจะเป็นผ้า เขาเรียกว่าอะไรทุกคนแบบ เป็นผ้าแบบ อย่างเงี้ย แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ อันนี้มันเป็นแบบพลาสติกลื่นๆ เป็นไนลอนนะคะ ตูดก็ดูหนาดีเนาะ แล้วก็ ข้างๆนะคะ ตรงนี้ก็ มีซิปนะคะ มีซิปตรงนี้นะคะ แหวกได้ แล้วแต่ว่าข้างนี้ไม่มีนะคะ ข้างนี้ไม่มี แล้วก็ข้างบนนี้ก็เป็นซิปนะคะ ซิปปิด ข้างในก็จะแบบ ไม่รู้มีเห็นหรือเปล่านะคะ ก็มีช่องใส่คอมได้1อันนะคะ แล้วก็ลึกเหมือนกัน ใส่เสื้อผ้าได้อะ วันหนึ่งเลยอะ ก็คือเราชอบในฟังก์ชันมันนะคะ ก็ อันนี้ลืมบอกนะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อ S Sport นะคะ ก็คืออาจจะเป็นแบบยี่ห้อของ Super Sport แล้วเขาแบบไปทำผลิตนะคะ ก็ 490 ถามว่า ไม่ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถูกมากอะไรขนาดนั้นนะคะ กับคุณภาพที่เราได้นะคะ ก็ประมาณหนึ่งนะคะ เราว่าเราชอบทรงแบบเนี้ย เรารู้สึกว่ามันฟังก์ชันดีอะ มันแบบ ใส่นู่นใส่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวนี้แบบของเราเยอะเนาะ เพราะว่าอย่างจะไหนจะเจล ไหนจะสเปรย์ ไหนจะยา ไหนจะน้ำอีกอะไรอีกนะคะ เยอะแยะมากมายที่ชาร์จแบตนะคะ นู่นนี่นั่นอีกนะคะ ตรงนี้ก็มีช่องเนาะ ใส่ ใส่ของได้อีก อันนี้อาจจะใส่แบบที่ชาร์จได้นะคะ อันนี้เหมาะเลยที่จะเป็นแบบกุญแจ หรือว่าพวกบัตรอะไรอะบัตรรถไฟฟ้าหรอ เอาแบบมาคล้องได้อะไรเงี้ย ก็ฟังก์ชันดีนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ จริงๆมีอีกหลายอย่างเลยที่เราแบบซื้อมาจาก supersport ออนไลน์นะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ อุ๊ย ตรงนี้มีช่องลับด้วยค่ะทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ มีซิปนะคะ นี่เปิดได้อีกทุกคน โอ้ ช่องเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็อาจจะใส่พวกอะไรอะ power bank หรอ หรืออะไร เจล ตรงนี้ก็ใส่ได้ เจลล้างมือนะคะ ก็ช่วงนี้ก็สำหรับใครที่อยู่บ้านเนาะ ไม่มีอะไรทำก็มาดูคลิปช่องเราได้นะคะ ช่วงนี้ก็ว่างแล้วนะคะ ก็จะพยายามอัพเรื่อยๆเนาะ แต่โลโก้ตรงนี้แอบเบี้ยวนิดนึงทุกคนดู โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ